สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มาทำเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่แบบง่ายๆกันต่อนะคะ อันนี้รูปแบบ ไม่ยากเลยนะคะทำง่ายๆมากเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสกอตเทปนะคะไว้สำหรับเชื่อมต่อแล้วก็เหรียญนะคะ แล้วก็ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลจำนวนสามใบด้วยกัน กรรไกรคัตเตอร์ไม้บรรทัดนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะต่อลอตเตอรี่นะคะในแนวนอนนะคะ ทั้งหมดสามใบนะคะ ด้วยสกอตเทปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งออกเป็นสี่เส้นด้วยกัน เราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แบ่งลอตเตอรี่ออกเป็นสี่เส้นเท่าๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำแต่ละเส้น มาวางซ้อนกันนะคะ เพื่อเราจะตัดปลาย ตัดข้างเดียวนะคะ เป็นมุมนะคะ เพื่อง่ายในการสอดนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วัด ด้านหนึ่งนะคะ หยิบมาด้านหนึ่งวัดเข้าไปนะคะ อ่า สิบ สิบ นะคะ สิบสองเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พับเลย จะเป็นช่วงรอยต่อของลอตเตอรี่พอดีเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำฐานสี่นะคะ เราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมา โดยใช้ด้านสั้นไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เส้นที่สองนะคะ สวมทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สวมทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง ตามแบบนะคะ แล้วใช้นิ้วหยิบเส้นที่สามขึ้นมา ดึงให้แน่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็วางเหรียญตรงกลางนะคะ หยิบเส้นสั้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปข้างบน ด้านซ้ายพับมาทางขวา ด้านบนพับลงมาข้างล่าง แล้วก็ด้านขวามือพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็ดึงให้แน่น จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เราจะพับอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยใช้เส้นสั้นนะคะ สอดเข้าไปในด้านตรงข้าม เป็นการล็อกเหรียญนะคะ ไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำด้านเส้นยาว เราจะทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะ โดยพับลอตเตอรี่นะคะ มาแบบนี้นะคะ บิดนะคะ แล้วก็พับบิดพับลงไปข้างล่าง คว่ำแบบนี้ เป็นรูปกลวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน แล้วก็ดึง ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เส้นที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ บิดลอตเตอรี่ไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดพับลง บิด กลับมาอีกหนึ่งรอบ เป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอด ไปในช่องที่อยู่ติดกัน เส้นที่สามบิดลอตเตอรี่ไปทางขวามือ พลิกกลับลงมาข้างล่างหงายขึ้น แล้วก็พลิกคว่ำลงแบบนี้นะคะ หมุนหนึ่งรอบ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน แล้วก็ปรับแต่งด้วยนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่เส้นนี้พับเก็บก่อนนะคะเส้นนี้นะคะ ตามแบบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำกลีบดอกตรงนี้เรียบร้อยทั้งสี่อันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำดอกตูมตรงกลางแบบนี้นะคะ เราจะหยิบเส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะพับลงมาข้างล่างและเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะจับพับลงมา ข้างล่างเหมือนกันนะคะหยิบเส้นนะคะ เส้นด้านล่างที่อยู่ทางซ้ายมือ พับขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วบิดปลายลงมา สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ลอตเตอรี่ก็จะมาทะลุด้านหลังนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ต่อไปนะคะแล้วก็หมุนนะคะแล้วก็จับเส้นที่ชี้ไปข้างบนพับลงมาข้างล่างเส้นทางซ้ายมือพับลงมาข้างล่างแล้วก็ เส้นที่เหลือนะคะทางซ้ายมือนี้นะคะพับลงมาแล้วทางขวามือแล้วก็สอดลงไปใน ช่องนี้นะคะช่อง เอ่อที่อยู่ติดกัน ลอตเตอรี่ก็จะมาโผล่ด้านหลังนะคะ ก็ดึง ต่อไปเราจะทำเส้นนี้นะคะเพราะนั้นจับเส้นนี้นะคะพับลงมาข้างล่างแล้วก็จับเส้น ที่เราจะทำนะคะ สอดลงไปในช่องถัดไป ตรงนี้ต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดเข้าไปในนี้นะคะ ช่องนี้ ก็จะได้ตามรูปแบบนี้นะคะ เราสอดหมดทั้งสี่เส้น ต่อไปเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ปรับแต่ง ให้สวยงาม เป็นรูปดอกตูมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำด้านหลังบ้างนะคะ เป็นรูปดอกไม้อีกลายหนึ่งนะคะ เราก็พลิกกลับด้าน นะคะ ทำเส้นยาวนะคะ เรานำเส้นยาวนะคะ บิด ไปทางนี้นะคะ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่อง ช่องของเขาเองนะคะ แล้วก็ดึง แต่เราก็ใช้เส้นเดิมนะคะ จับบิด แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน ก็จะได้แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ บิดไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็โค้งลอตเตอรี่นะคะ ลงมา แล้วก็สอดเข้าไปในช่อง ใน ใน ในช่องที่เส้นที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็ดึง เส้นเดิมค่ะ พลิกเป็นรูปกลวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปในช่องถัดไป เส้นอื่นก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะด้านหลังนะคะ เป็นรูปดอกไม้สวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ส่วนเกินนะคะ เราก็ตัดออก เสร็จแล้วค่ะลอตเตอรี่เหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ไปทดลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ